วันนี้เรามาทำไข่ดองซีอิ๊วเกาหลีไว้เป็นท็อปปิ้งให้กับเมนูต่างๆของเรากันครับ บอกเลยว่าง่ายเอามากๆครับ เริ่มจากเราจะตั้งน้ำให้เดือดนะครับ เติมเกลือลงไปเบาไฟนะครับ เพราะเวลาที่เราต้มไข่เนี่ยนะครับ ไข่เขาจะได้ไม่กระแทกกัน ผมจะวนให้เป็นน้ำวนก่อนนะครับ แล้วก็นำไข่เป็ดนะครับ เป็นไข่เก่านะครับ เป็นไข่เป็ดเก่าหน่อยนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ลงมาต้มครับ เราจะต้มทิ้งไว้สักประมาณ 6 นาทีนะครับ หลังจาก 6 นาทีแล้วล้างด้วยน้ำเย็นทันทีนะครับ เพื่อให้เขาหยุดสุกต่อนะครับ ส่วนใบที่ลอยน้ำนะครับ เราจะคัดออกครับ แล้วก็ปอกเปลือกเราจะได้ไข่ต้มยางมะตูมเลยล่ะครับ เห็นไหมครับ ผิวใสๆแต่ข้างในเยิ้มแน่นอนครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำไข่ที่เราปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ มาจัดเรียงใส่ภาชนะที่เราจะดองไข่เนี่ยแหละครับ หลังจากเรียงได้ที่เราจะใส่งานะครับโรยลงไปนะครับ แล้วนี่เลยครับซอสคันจังเคจังของมิสเตอร์เคครับเขาเป็นซอสดองซีอิ๊วเกาหลีและที่สำคัญวันนี้ผมใช้เป็นรสซอสพริกเกาหลีด้วยครับ เทให้ท่วมไข่แช่ทิ้งไว้สัก 6 ชั่วโมงครับ หลังจากที่ 6 ชั่วโมงผ่านไปนำขึ้นมาผ่าออกมาบอกเลยว่าเยิ้มนะครับ แล้วตัวซีอิ๊วก็แทรกซึมลงไปในไข่ครับ ไข่ดองซีอิ๊วเกาหลีไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ